มะละกอที่ปลูกไว้คัดเพศ2ต้นนี้ เป็นกระเทยทั้งคู่ครับ ซึ่งผมจะไม่ตัดทิ้งนะ1ต้น ผมจะทำการ ตอนยอดไปปลูก มาดูวิธีการตอนยอดง่ายๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จครับมาดูกันครับ มะละกอที่เราคัดเพศไว้ ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ครับต้นนี้มี2ต้น เดี๋ยวเราจะเอาไว้ต้นนี้ เพราะว่าเขาตรงแนวนะครับ ตรงแนว เดี๋ยวเราจะ ตอนต้นนี้ออกไปปลูกใหม่ หลายคนถามว่าดูดอกยังไงก่อนอ่ะเนี่ยผมให้ดูนะ เก็บดอกมาแบบนี้นะครับ หลายคนดูไม่เป็นนะ ไม่รู้ว่าดอกกระเทยเป็นยังไง นี่ครับ เก็บดอกเล็กๆแบบเนี้ยแกะดูเลยครับ แกะปั๊บเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ กล้องชัดไหมนี่ เนี่ย แกะดอกออกมาเห็นเกสรสีเหลืองไหมครับ แบบนี้ประเมินเบื้องต้นเลยครับนะว่าเป็นมะละกอกระเทยนะ จะมีเกสรตัวผู้ ส่วนตัวเกสรตัวเมียและรังไข่ เขายังเล็กอยู่นะครับเพราะลูกเนี้ยเขายังไม่ติด เขายังจะไม่ติดลูกแน่นอนนะเกสรตัวเมียกับรังไข่เล็กเกินไปแบบนี้ครับ กระเทยแน่นอน 100% นะครับ ถ้าดอกอ้วนๆพร้อมติดลูกเนี่ยก็หมายความว่าเขาจะมีทั้งเกสรตัวเมียเกสรตัวผู้นะครับเนี่ยแล้วก็มีรังไข่สมบูรณ์เขาเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศซึ่งจะเป็นดอกที่ติดลูกได้ครับเพราะนั้นเราจะตอนเข้าไปปลูกครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้แก้ว แบบนี้ครับเราก็จะ ปาด ขอบแก้วออกแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้นะครับ ปาดเรียบ เพื่อจะไว้สวมกับ ยอดมะละกอนะครับแล้วก็ตัดก้นนิดนึงให้ สามารถระบายน้ำได้ รอยเล็กๆนี่ครับ ยอดที่จะตอนนะครับ เราจะตัด ใบออกก่อนครับ มีคมๆนะครับปาดเฉียงขึ้นไป ปาดเฉียงขึ้นไปครับ นี่เลยเห็นไหมครับกลางต้นเลยนะ นี่เลย สวมเข้าไปลึกๆแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยเสร็จแล้วครับทีนี้เรา ก่อนจะ ใส่ขุยมะพร้าวเราเอาเชือกรั้งไว้นิดนึงก่อน อัดแน่นๆเลยครับ อัดขุยมะพร้าวแน่นๆเลย ตำให้แน่นครับ เห็นไหมน้ำก็จะหยดลงมาอย่างนี้ แสดงว่าขุยมะพร้าวเราชุ่ม เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จ นี่เลยครับ นี่เลยนะครับ ก่อนจบนะฮะเนี่ย ยอดเขาอ่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อลมพัดหักนะครับเราก็ใช้ไม้ไผ่ อีกนิดเดียวครับ ขั้นตอนท้ายสุดจริงๆก็คือ ใช้พลาสติกดำแบบนี้นะครับมาโอบไว้ ป้องกันแสงแดดนะป้องกันแดด ทำให้ เวลาคลุมด้วยพลาสติกดำแบบนี้ผมว่ารากเขาออกเร็วขึ้น นี่เลย วิธีการตอนแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับ ใครอยากลองเอาไปทำ นะครับก็ลองดูนะครับเพราะผมตอนมาเยอะแล้วครับ 100% ไม่เคยมีมะละกอยอดไหนเสีย ในการตอน แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอเกษตรสุขใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ